สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมภาพในสวนก็ครึ้ม เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากพายุ Depression คาจิกิ ที่ พัดเข้าทาง ภาคเหนือจังหวัดน่านและหลายๆจังหวัด ในทางภาคเหนือก็ ส่งอิทธิพลมายังภาคใต้บางส่วน เมื่อวานก็มีฝนตกบ้างเล็กน้อยแต่วันนี้ก็ ลมแรง ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม ปกติแล้วประมาณห้าโมงเย็นนี่จะไม่ครึ้มกันแบบนี้ วันนี้ผมจะมา ไขข้อสงสัยของเพื่อนๆหลายคนก็ ทักทายแล้วก็ถามกันว่าเฮ้ยผมปลูกสวนป่าเนี่ย มัน สร้างเป็นแหล่งอาหารหรือว่า สามารถได้ ปลูกสิ่งต่างๆที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน หรือ ภาษาหลายๆคนก็เรียกว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต ใน ในสวนได้หรือหรือไม่และเป็นแล้วหรือยัง คำถามนี้ก่อนที่เราจะตอบกันเราก็มาดูกันว่า ลูกค้าของซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไอ แหล่งอาหารที่ต้องการเนี่ยลูกค้าเป็นชนชั้นไหน เป็นชาวบ้านหรือว่าเป็นชาวเมืองหรือว่าความต้องการเราต้อง ต้อง classify ต้องแบ่งแยกให้ชัดเจน สำหรับสวนของผมนี่สเกล จริงๆแล้วพื้นที่พอเพียงแต่ว่าผมไม่ได้ ไม่ได้ เน้นหนักใน ในด้านที่จะปลูกเพื่อจะจะเอามาบ เอามาบริโภคเป็นหลัก ผมพูดปลูกในเชิงสันทนาการ แต่ถามว่าได้ลงพืชต่างๆที่ มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันหรือไม่ก็มีลงไปบ้างผลหมากรากไม้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็ มี พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเรา แบ่งแยกให้ชัดเจนว่าสำหรับความต้องการพื้นฐานในชีวิตของความพอเพียงเนี่ย ผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็ ก็สามารถครอบคลุมได้พอสมควร อย่างในสวนเนี่ยผมจะพาไปให้ดู พืชที่ผมใช้เป็นประจำ ลูกๆลูกสาวก็ทำพวกเบเกอรี่ก็ส่วนมากก็จะ เอาพวกเนี้ย พวกใบเตยภาคใต้ก็เรียกว่าเตยหอมเนี่ยก็จะเอาไปจากที่นี่ นี่คือพืชที่ก็ส่วนมากก็จะ มาตัดไป เอาไปใช้ พืชต่างๆเนี่ยก็ลงผมลงสเกลยังยังไม่เต็มเต็มที่ของมัน ก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอมปลูกขิงข่าตะไคร้อะไรต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ ก็ พวกกล้วยไม้ไผ่ก็กินหน่อซึ่งผมก็ไม่ได้บริโภคมากนักก็ ก็ก็มันคงไม่พูดถึง เพราะฉะนั้นคำตอบสำหรับสวนของผมเนี่ย ถามว่ามันมันจุดมุ่งหมายตรงนั้นหรือหรือเปล่า ก็ยังยังไม่ได้เข้าจุดมุ่งหมาย แต่สามารถที่จะขยายศักยภาพของมันได้ อย่างเช่นต้นนี้ ผมเพิ่งเอามาลงปีที่แล้วต้น ผักเหลียง ปักใต้เรียกผักเหมียง ก็ขึ้นเขาชอบที่ร่มริมน้ำก็ผมก็เอามาปลูกไว้ ก็ขึ้นได้งอกงามดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสำหรับความต้องการของของการทำสวนป่าเนี่ย เราต้องการที่จะ มีวัตถุประสงค์อย่างไรเมื่ออย่างที่ผมเคยพูดในหลาย อี พี ก็คือมันชัดเจนสำหรับชาวไร่ชาวนา ที่ต้องการที่จะ สร้างป่าแล้วก็มีผืนดินสี่ห้าไร่สิบไร่ก็ปลูกพืชสำหรับ กินสำหรับใช้ให้ พอกินพออยู่พอเพียงถ้าเกิดเหลือก็เอาไปแบ่งปันหรือไปขาย อย่างของผมเนี่ยก็เอามาปลูก สิ่งของพวกนี้อย่างเช่นนี่ ต้นดีปรีก็มาปลูกไว้ที่ ต้นใน มะคณี ก็ปลูกมาน่าจะเป็นปีที่สามก็ตอนหน้าแล้งก็อยู่ริมคลองก็วิทน้ำเข้ามาใส่บ้างก็ พอจะใช้ประโยชน์ของมันได้ ไอ้ส่วนนั้นอื่นผมก็ทำไปนึกอยากจะปลูกอะไร ก็ผมก็เอามาลง เพราะฉะนั้นแต่สำหรับสิ่งที่จะ ใช้กินใช้เอามาใช้เนี่ยก็เป็นพวกหน่อไผ่อะไรต่างๆที่ได้พูดถึงไปแล้ว เพราะงั้นสำหรับเพื่อนๆที่ยึดแนวพวกนี้ ถ้าต้องการที่จะปลูกเพื่อ เพื่อเป็นแหล่งอาหารเพื่อเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างที่หลายๆคนถามผมเนี่ยก็สามารถทำได้ เราต้องสนองตอบความต้องการวางแผนของตัวเอง อย่างของผมเนี่ยปลูกมะพร้าวน้ำหอมก็บางทีมันก็ร่มไปเพราะผมอยู่ในสวนป่าเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสจุดนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะได้ผลิตผลของมันจริงๆเราต้องสร้างสภาวะแวดล้อมให้มันถูกต้อง แต่ของผมเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ร่มผลผลิตผลที่ออกมาอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มที่เพราะฉะนั้นถ้า ในเชิงของเรานำมาบริโภคเนี่ยอาจจะไม่ค่อยพอเพียง แต่ก็ผมก็ไม่ได้คำนึงถึงจุดนั้นเท่าไหร่ พวกใบกะเพราพวกอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เอามาลงไว้ ผมปลูกในเชิงสันทนาการหน่อไม้เนี่ยสามารถที่จะเอามากินได้แบบพักพวกก็มา ขอมาแบ่งเอาไปกินกัน วันนี้ผม ติดไฟตรงที่นั่งเพื่อไล่ยุงหน่อยหนึ่ง ผมเข้ามาสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็เพราะฉะนั้น เอ่อ อย่างที่ที่คำถามตั้งว่าเราสามารถที่จะสร้างเป็น แหล่งอาหารในขั้นปฐมภูมิในขั้นเบื้องต้นที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ก็สามารถใช้ได้แต่ว่าเราต้องวางแผน ดีๆตั้งแต่เนิ่นๆเราอยากจะกินอะไรก็ปลูกกันนั้นเราอยากจะกินขิงข่าตะไคร้กล้วยเราก็ลงเข้าไปมันสำปะหลังซึ่งของผมเนี่ยผมก็ลงไว้ก็เอาไปกินบ้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ ถ้าไม้ที่เราต้องการที่จะใช้ไม้ที่ รอบสั้นอายุเร็วก็ปลูกพวกไอ้ สะเดาเทียมพวก ไอ้ กฐินเทพาอะไรต่างๆก็ปลูกเข้าไป เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กินได้เอามาใช้ ในสวนของผมนี่ก็อย่างที่บอกว่า ก็ปลูกในเชิงสันทนาการเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เน้นแต่ว่าก็ก็มีบางส่วนเหมือนกันอย่างเช่น มะเขือพวงจุดนี้ ก็เอาไปกินอยู่เหมือนกัน ดอกอัญชันอะไรต่างๆพวกนี้พวกไอ้ กะเพรากะเพราขาวกะเพราแดง ก็ก็มีอยู่ให้เห็นเพราะฉะนั้นผมก็จะเอามาลงพวก กระทือ กระทือที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็กินสามารถเอาเอาหน่อมันไป แกงเลียงหรือทำน้ำพริกอะไรได้ พวกผักกูดผักอะไรต่างๆก็สามารถเอามาลงเพราะฉะนั้นแต่ถามว่ามันของผมเนี่ยมันเต็มที่ยังยังผมก็ยังทำไปเรื่อยๆของมัน ยัง พวกนี้ก็ พวกสับปะรดก็เอามาลงเอามาผสมปนเปเข้าไปที่มีแดดมีแสงเข้ามาหน่อยก็เอามาใส่ไว้เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการที่จะ ถ้าท่านที่ต้องการที่จะ สร้างสวนป่าหรือว่าสวนเป็น ในเชิงของเอามาใช้สอยเอามาใช้ประโยชน์ก็น่าจะมุ่งไป อาจจะ ถอดแบบมาจากโคกหนองนาหรือการเศรษฐกิจพอเพียง ก็ปลูก ตามที่เราต้องการปลูกไม้ต่างๆที่เราต้องการเอามาบริโภคเอามาทำอาหาร แล้วก็อาจจะเลี้ยงสัตว์ทำวนเกษตรไปในตัว ของผมก็มีอย่างในแปลงนี้ก็เป็นพวกสระน้ำพวกอะไรต่างๆก็เลี้ยงปลา ก็สามารถจับมากินได้แต่ว่าผมเนื่องจากว่าเราผูกพันก็อย่างที่พูดหลายๆคลิปก็คือไม่ได้เอามาเอามากินเอามาใช้ ได้เต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันเปอร์เซ็นต์ที่ผม ผมแต่นำมาอุปไอไอผลิตผลที่ได้จากในสวนเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ผมว่าน่าจะประมาณ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะยังไม่ ยังไม่เต็มรูปแบบของมัน และวัตถุประสงค์ของมันก็คือยัง ผมยังไม่ มุ่งไปเน้นทางด้านนั้น แต่อย่างพวกกล้วยพวกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเริ่มเอามากินได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็เริ่มเริ่มเห็นหน่อไม้เนี่ยชัดเจนว่าเราได้ ส่วนผลไม้เนี่ยผลผมจะไม่เอามาลง ผมเอามะม่วงมาลงบ้าง แต่ว่ายังเล็กๆอยู่ เพราะฉะนั้นถามว่าเอ่อมันมันของผมเต็มที่ของมันยังเต็มศักยภาพของมันยังยัง เพราะผมยังผมไม่ได้เน้นไปจุดนั้น แต่สำหรับคนที่ สนใจที่จะทำเกษตรแบบนี้ผมให้ไปศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาอะไรต่างๆ แล้วเราลงเรา ถ้าสร้างสภาวะแวดล้อมที่ให้พืชแต่ละชนิดให้มันอยู่ อย่างมะพร้าวน้ำหอมของผมเนี่ยจริงๆอย่างยกตัวอย่าง ผมก็เอามาลงไว้ แต่บางทีมันก็มี มะพร้าวน้ำหอมต้องการแดด ต้องการที่ที่ มีแสงสว่าง แต่ผมก็เอามาลงไว้ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมันนักหนา ก็ได้ได้ เอามาใช้ประโยชน์อยู่บ้าง แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะมุ่งเน้นประเด็นในของการนำมาบริโภค มาเป็นแหล่งอาหาร ผมก็ต้องปรับสภาพอีกตัวหนึ่ง ผมแบ่งพื้นที่ไว้ส่วนหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ ผมให้เขาว่าตัดไม้ยางพาราไปที่ผมกล่าวไปในคลิปก่อนๆเนี่ยผมก็จะ สร้างเป็นลักษณะ เอาพืชแบบ แบบเป็นแหล่งอาหารอย่างตอนนี้ผมก็ลงพวกกล้วยไปบ้าง พวกหมาก พวก ไอ้ต้นนู้นไอ้ที่ไกลๆที่เพื่อนๆเห็นยังเป็นต้นมะมุด ครับผมคิดว่าผมจะ พื้นที่ตรงนี้เนื่องจากเป็นผมยกเป็นร่องคันคูมันค่อนข้างมีน้ำสมบูรณ์ ก็ คิดว่าจะจัดเป็นปลูกพืชผักพวกสวนครัวถ้ามีกำลังในโอกาสต่อไป เพราะฉะนั้น ตอบคำถามของเพื่อนๆสวนของผมยัง ยังไม่ เข้าใกล้ตรงที่สาวว่าที่ว่าหลายเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงที่เอาผลผลิตผลมาใช้ นี่อย่างมะม่วงผมก็มาลงไว้ แต่ก็ยังเล็กๆอยู่ เพราะงั้นถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะสร้างเป็นแหล่งอาหารสร้างเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตในครัวเรือนของเรา เราก็ต้อง สร้าง สวนอีกแนวหนึ่งแต่ถามว่าสวนป่าแบบนี้ก็ทำได้ เราต้องแบ่งพื้นที่ ให้ชัดเจนแล้วเราก็ลงพืช ที่เราต้องการกินต้องการที่จะเอามาใช้สอย อ่าให้มันอยู่ใน ในเป็นโซนๆไป เพราะพื้นที่ สัก สองสามไร่เนี่ยเราก็จัดแบ่งได้ สระน้ำก็เลี้ยงปลา มีเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรต่างๆ ดอกเหล็กขี้เหล็ก ของผมในสวนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นต้นริมสระสูงๆที่เห็นอยู่นั่นก็เอาไป ให้เด็กๆเขามา ลานกิ่งแล้วก็ได้ดอกได้อะไรปักใต้เขาจะกิน ไอ้ ขี้เหล็กนี่เขาจะกินดอก ไม่เหมือนภาคกลางภาคกลางเขาจะกินใบ เอาเอาดอกดอกที่ ดอกกำลังจะตูมก็เอามาต้มแล้วก็สองสามน้ำแล้วก็เอาไปแกง ก็เอ่อเป็นทำให้นอนหลับได้ได้ดี ผมก็มาปลูกไว้ เพราะฉะนั้นหลายคนที่ถามมาก็คงจะ เอ่อ เข้าใจว่าจริงๆเราสามารถที่จะสร้าง ให้เป็นสวนในแนวที่เราต้องการได้ ต้นนี้เป็นต้นลำเพย ลำเพยไอ้นี่ดอกสี ดอกสีเหลืองมันมีดอกสีเหลืองกับ ดอกสี ส้ม อันนี้ผม เอาแม่พันธุ์มาจากวังน้ำเขียว ไปเที่ยวแล้วก็เห็นเม็ดมันก็เอามา มาปลูกไว้ สภาพสวนในวัน ที่ได้โดนหางเลขของ คาจิกิ พายุดีเพรสชัน มันก็อยู่ในสภาพแบบนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ เอ่อถ้าเกิดเราต้องการที่จะปลูกแบบเป็นแหล่งอาหารเราก็ต้องวางพื้นที่จัดโซนนิ่งอย่างที่ผมเคยลองไปดูคลิปเก่าๆของผมในการสร้างสวนป่าว่าเราจะจัดโซนนิ่งอย่างไร แล้วก็ จะเอ่อ แบ่งพื้นที่ให้เป็นยังไงก็ค่อย หากันไป นี่เป็นไผ่ตรงลืมแล้งตรงลืมแล้งนี่ หน่อกินกันได้ทั้งปียิ่งอยู่ใกล้น้ำแบบนี้ด้วย เพื่อนๆ ถ้ามีที่ ทำสวนสักหลายๆ ไร่ก็เอามาปลูกไว้ได้กินหน่อมันแน่นอน ใครที่ปลูกพืชอะไรไม่ได้ไม่เป็นไม่ มือก็บอก มือมือร้อนเนี่ยก็มาปลูกไอ้นี่เลย ปลูกไก่ ตรงลืมแล้งรับรองว่าติดแน่ เอาแขนงมันที่มีรากอากาศเอาไปลง เพราะฉะนั้นก็มาตอบคำถามของเพื่อนๆว่าเออสวนของผมเนี่ย สามารถที่จะเป็นแหล่งอาหารได้มีเออเนี่ยอย่างพวก อย่างที่ใบเตยเนี่ยผมจะปลูกไว้ เป็นประดับบ้างเอาไปใช้สอยบ้างแต่ตรงนี้มันอยู่ที่ร่มแล้วผมไม่ได้กดตกแต่งมันเท่าไหร่ ก็ มันก็ตามสภาพ แต่หน่อไม้กินได้เกือบทั้งปี แต่ผมก็ไม่ได้เป็นเมนูที่ผมโปรดมากนัก ผมก็เลยเอ่อไม่ได้เอาไปกินมากแต่ ญาติญาติก็เอาไปกินกัน เพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็คงมาพูด มาตอบคำถามของเพื่อนๆที่เจอกันหรือว่า เอ่อ เขียนเมสเซจมาแล้วก็บอกว่าเออเป็นหรือเปล่าเป็นไอสามารถที่จะ ได้สักทำไมไม่ปลูกผลไม้บ้างอะไรบ้างผมก็อธิบายให้ฟังไปตามนี้ก็แล้วกัน นะครับ ลักษณะ อยู่ที่วัตถุประสงค์ของเราว่าเราต้องการที่จะ ปลูกแบบไหนอย่างไร วันนี้ก็คงจะคุย ตอบคำถามบอกกล่าวเพื่อนๆคงเพียงแค่นี้ เอ่อเราสามารถสร้างแหล่งอาหารในสวนป่าได้หรือไม่ก็ได้ก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์มันปัจจุบันผมก็ประหยัดหลายเปอร์เซ็นต์จากกล้วยจากอะไรต่างๆที่ได้สาธยายมาแล้ว แต่ว่ายังไม่เต็มศักยภาพของมันเพราะว่าผมยัง <laughs> ยังไอไม่ได้มุ่งไปในจุดนั้นอย่างเต็มที่ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมและ ไอ ติดตามทางช่อง YouTube ของผมมาโดยตลอด เอ่ออย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ทั้งช่อง Facebook และช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ